สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มก็อยู่สเวนเซ่นนะคะ วันนี้มาทานไอศครีม หลังจากวันหยุดยาวเนาะหนูยิ้มหนูแย้มเขาหยุด4 วันไม่ได้พาไปไหนเลย ก็เลยพามากินไอศครีมตอนเย็น ระหว่างที่รอสั่งไอศครีม วันนี้เขาก็มีมาให้เอามาให้เป็นสีเทียน ระหว่าง
เออ
ฆ่าเวลาไป
ระหว่างรอมีสีเทียนให้เด็กๆเนาะ
ระหว่างรอใช่มีสีเทียนให้เด็ก อันนี้ดีเนาะเนาะคือเหมือนบางครั้งเนาะ ไม่ใช่คือเหมือนบางครั้งเด็กมันซนไง
เออ
วันนี้ค่ะ
พอได้อย่างงี้เงียบเลย
ใช่วันนี้แล้วที่สำคัญวันนี้มีผ้ากันเปื้อนให้ด้วย
<chuckles> ใส่ดูสิใส่ได้ไหมน่ะ
ทุกทีทุกทีแม่ปุ๋ยจะ ทุกทีแม่ปุ๋ย อันนี้เป็นยังไงลูกอ๋ออันนี้เหรอ อ๋อเป็นยังไงอ่ะ
ไหน
อ๋ออย่างนี้ นี่ไง บางทีมันไม่มีผ้ากันเปื้อน
มัดหน่อย
เดี๋ยวตอนกินไอศครีมก่อนก็ได้แล้วหนูยิ้มแย้มทาอะไรเนี่ย
อ่า
ระบายสีอะไรคะ
ระบายสีอะไรคะ โอ้โห ชอบเลย
Jungle Sunday
ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็คือตอนแรกตั้งใจว่าจะพาหนูยิ้มหนูแย้มพาไปเที่ยวสวนสัตว์
มีรูปอะไรคะ มีรูปอะไร
แต่พอดีว่าเขาตื่นสายนะครับ
หนูยิ้มระบายรูปอะไร อันนี้รูปอะไร
ตอนนอนกลางวันนี่ตื่นสายก็เลยว่าเออมันน่าจะไม่ทันละ
ฮะ เสือ
เพราะตอนนี้คือเชียงใหม่มันมืดเร็วอ่ะ
เสือมันน่ารักนะอันนี้กระต่าย
ก็เลย
อ๋อนี่เขามีนี่
พามากินไอติมดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพาหนูยิ้มหนูแย้มไปเช้าๆเลย
เหมือนคุณรักคุณมีไง
ไปที่สวนสัตว์นะครับใคร
อ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะ
พรุ่งนี้ใครจะไปสวนสัตว์นะครับเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เจอกันนะทักทายด้วยนะ
อย่าลืมทักทายด้วยนะ โอเค
โอเคครับแค่นี้นะคลิปนี้